ไม่ใช่ มันยากอะไร
เอามาช้าๆไว้เพื่อนดู
มันยากอะไร
เก๊ไคลี่มิน็อกฉันเนี่ยสุดยอดจริง
ช้าๆช้าๆเอาทุกคนทำตามทำตามทำตาม
เนี่ย
กวาดปึ๊บ
โปรมากอะทำสวยมาก
ไม่กันเนี้ย
เอาใหม่ใหม่ตั้งมือไหนก่อน
อย่างแรกต่อไปแล้วแล้วก็บิด
ดูนะ
เนี่ยแล้วก็
แค่เนี้ย
ตั้งมือขวาข้างบน
เนี่ยก็
เนี่ยเข้มก็เป็นอย่างเงี้ย
อะไรของมันวะ อย่างนี้สมมติผมตั้งอย่างนี้
ไม่ใช่โซ่ตั้งมืออย่างนี้
บิดนี้ วน
ของไบร์ทมือขวา
เออนั่นแหละลง
หมุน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 ตอนนี้ก่อน
บิดอีก ไม่เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยเออ
มันจะเป็นปล่อยพลังอย่างนี้
แต่ว่าอย่าคือถ้าเราทำอย่างเงี้ยตึงๆเงี้ยมันจะไม่สวยป่ะคือมันก็ต้องแบบ
เอามา
เออต้องแบบให้งอแขนเพื่อให้มันแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้บ้าง
หนึ่งแล้วก็นี้มาด้วยเนี่ยแค่หมุนแค่หมุน
เดี๋ยวเริ่มต้นที่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวว่ากัน
ไอ้ตัวมี
แต่ว่าคือถ้าเราทำอย่างเงี้ยตึงๆเงี้ยมันจะไม่สวยป่ะคือมันก็ต้องแบบ